เตรียมแล้วซะหน่อย
อ่ะค่ะใกล้วาเลนไทน์แล้วค่ะ
ครับผม
มี feel ไหมคะวาเลนไทน์
วาเลนไทน์มี feel อะไรมี feel
ขอแต่งงานไงคะ
ยัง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 
ทำไม
ยัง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 
อยากแก้
แต่มีนัดกินข้าวเฉยๆครับ ครับมีนัดทานข้าวกันครับผม
พูดคุยเรื่องอนาคตหรือเปล่า
เรื่องทั่วไปครับผม
ไม่ตอนแรกนึกว่าอียิปต์ซะแล้วอียิปต์
ใช่หลายคนบอกว่าพรีเวดดิ้งค่ะ
อ๋อ
สฟิงซ์ซะแล้ว
ไม่คือทริปอียิปต์เป็นทริปที่ plan กันมานานแล้วครับครึ่งปีอะไรเงี้ยครับผมก็ซื้อทัวร์ไปเที่ยวกัน ฮะ
มันไม่มีแบบ moment คุกเข่าตรงนั้นอ่ะ
คือ ยังไม่ได้ถึงจุดตรงนั้นครับผมฮะแต่คิดว่าสมมติถ้ามันเกิดจริงๆมันน่าจะเป็นอะไรที่เรียบง่ายเรียบง่ายครับผม
แต่ว่าไม่ใช่ภาพพรีเวดดิ้งใช่ไหมคะภาพที่หลุดออกมา
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่พรีเวดดิ้งครับก็เป็นแบบว่าภาพเที่ยวทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
คือใจมันรออะไรอย่างเงี้ยมันยังรอมันรอความพร้อมอะไรอย่างเงี้ยอะไร
ฮะ ความจริงแล้วถามว่ารออะไรอ่ะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้รออะไรนะความจริงก็แบบเคยคิดเหมือนกันเราก็ไม่ได้รออะไรแค่ว่า แค่อยากปล่อยให้มันไปเป็นไปตามจังหวะที่รู้สึกว่าความรู้สึกของทั้งคู่หรือว่าความพร้อมของทุกๆด้านมันพอดีลงตัวอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผม
หรือว่ารอให้อเล็กไปก่อน
รอให้อะไรไปก่อน
ก็ใช่ด้วยแหละเพราะว่าคู่นั้นเขาดูแบบ
เขาลงตัวละ
รักกันมากๆอ่ะ รักข้างรักกันมากๆอะไรเงี้ยคิดว่าความรักของเขาน่าจะพุ่งนำหน้าผมไปก่อน
เวลา พอถามใครก็บอกคู่นี้แหละแน่นอนละ
อเล็กโบครับผมใช่
และที่บอกเคยคิดก็คือพี่บอยเคยคิดเรื่อง
คือคิดคือหมายถึงว่าคิดกับตัวเองในเชิงว่าแบบว่าเอ๊ะเรารออะไรหรือเปล่าความจริงก็ไม่ได้ว่ารออย่างที่ผมเคยตอบพี่ๆไปว่าถ้าเกิดด้วยวัยด้วยอะไรของผมมันก็ ถือว่าพร้อมแล้วแหละนะครับแต่ว่าแค่อยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามจังหวะธรรมชาติไม่อยากไปเร่งมันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ฝั่งผู้ใหญ่มีถามบ้างไหมคะพี่บอย
ความจริงแม่ก็เลิกถามไปแล้วฮะ
แม่ตัดบทแล้วใช่ไหมไม่
มีแฟนแล้วเขาคงโล่งใจแล้วแหละ
ใช่แม่เขาก็ไม่ได้ถามมากแล้วเขาก็เห็นเรามีความสุขในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยก็
แม่ก็ happy
ใช่เพราะว่ากับเฟย์ก็คือความจริงแล้วคบกัน ทั้งคู่คบกันก็อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ตลอดทั้งบ้านของเฟย์ด้วยแล้วก็บ้านผมด้วยอะไรเงี้ยบางทีก็ไปกินข้าวด้วยกัน
วันใหม่ล่ะคะวันใหม่ถาม
วันใหม่ไม่ได้ถามเรื่องนี้แต่ว่าถามแค่ว่าแบบอยากมาเจอพี่เฟย์อยากไปเที่ยวเล่นกับเฟย์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
ทุกวันนี้วันใหม่ก็ไม่ได้ห่วงเฮียแล้วเนาะ
ไม่ห่วงแล้วครับผมฮะ
ปล่อยแล้วเนาะ
ถึงจุด ถึงจังหวะอะไรอย่างเงี้ย
ว่าแต่งเถอะเฮีย
ถึงจุดแล้วแต่ง
ผมว่าวันใหม่อาจจะยังไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่แต่ว่าเขาก็อาจจะแบบว่าเห็นเฮียมีแฟนเขาก็มีความสุขเขาก็ได้มีเพื่อนเล่นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ฮะน้องมีแฟนแล้วเหรอคะ
ยัง หมายถึงเฮียคือเฮียนี่
อ๋อนึกว่าโป๊ะอ่ะถ้างั้นเกตแล้วกันนะคะเกต
เกต
มีแฟนไหมคะ
คือเท่าที่รู้ว่าไม่มีแต่ที่เหลือต้องไปถามเขาเองครับ
อเล็ก
ไอ้เรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่อเล็กบอกว่าติดต่อไม่ได้เลยช่วงหลังงงๆแปลกๆใช
ติดต่อคุณเกตไม่ได้เหรอ
่
ความจริงแล้วช่วงหลังๆผมพวกผมอะไม่ค่อยมีเวลาเจอกันมากเท่าไหร่อย่างล่าสุดก็เจอกันงานแต่งของเจมส์ใช่ไหมฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่าช่วงหลังต่างคนต่างมี ภารกิจที่ต้องทำกันค่อนข้างยุ่งครับก็เลยไม่มีเวลามารวมตัวและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วงนี้รายการแบบว่ามีการรายการที่ทำอะครับเหมือนกับปิดซีซั่นไปด้วยแต่ก็เร็วๆนี้ครับคุยกันแล้วว่ามีแผนจะกลับ มารวมตัวกันเปิดซีซั่นใหม่ครับผมคนดีที่ไหน
แล้วอาการพี่เกดช่วงนี้แปลก
อาการเกสแปลกๆเหรอ คือ ถ้าเวลาเกสแบบมีคนคุยมันก็คงไม่แปลก
เออ
แต่ว่า ไม่ได้แปลกๆแต่ว่าคือส่วนใหญ่ถ้าเขามีคุยผมก็อาจจะพอรู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้ไม่รู้ครับช่วงนี้
แสดงว่าช่วงนี้ยังเซ็นไม่ได้เลยว่ามีหรือเปล่า
จับไม่ได้จับไม่ได้ครับผม
แต่ใจเราอยากให้เขามีไหมเฮียเพราะหลายๆคนเป็นห่วงพี่เกดอยู่
อยากครับเพราะว่าจะได้เป็นการลดความกดดันในตัวของผมลงไปด้วย ฮะ
แต่เพราะอะไรที่พี่เกดยังไม่มีคะเพราะว่า
คือผมว่าคือเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตแบบนี้ด้วยนะอันนี้จากที่ผมรู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชอบที่จะแบบ คล่องตัวในการทำอะไรอะไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นคนแบบว่า introvert เหรอเปิดโหมด introvert เหรอ
introvert รักแมวครับ
อาจจะต้องหาผู้หญิงที่รักแมวอย่างนี้ไงเฮีย
ก็อาจจะใช่
เออ
พูดถึงหนังเรื่องแรกเรื่องนี้นิดนึงเป็นเรื่องแรกของ
อ๋อความจริงแล้วไม่ใช่เรื่องแรกแต่เป็นเรื่องแรกกับทาง
อ๋อถามเรื่องหนัง
GDH ครับผม ก็ถือว่า คือเอาจริงๆเลยอ่ะผมดีใจมากครับที่ผมได้มาร่วมงานกับ GDH เนาะเพราะว่าผมเองก็เล่นหนังมาเยอะเหมือนกันนะครับเรื่องนี้เรื่องที่10แล้วนะครับแต่ว่าผมมีความฝันมาตลอดของผมเองว่าผมอยากเล่นร่วมงานกับทาง GDH เพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบดูหนังไทยแล้วก็รู้สึกว่าหนัง GDH จะเป็นหนังที่แบบคุณภาพอ่ะทั้งเรื่อง production เรื่องบทหรืออะไรก็ตามอ่ะแล้วก็ตัวเองอ่ะผ่านการ cast หนังกับ GDH มาหลายเรื่องครับจนมาเรื่องนี้เพิ่งจะได้มา ประสบผลได้เล่นกับ GDH ครับผม
นักแสดงอย่างพี่บอยนี่จริงๆก็ cast
cast ครับ cast มาตั้งแต่สมัยก่อนเข้าวงการจนเข้าวงการก็ยังต้อง cast อยู่ครับ
พอได้มาร่วมกันจริงๆแล้วมันรู้สึกแบบ
ก็คือเอาจริงๆก็ฟินครับคือเราได้มาทำงานกับทาง GDH ด้วยทั้งแล้วก็ได้มาเจอบทดีๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ character ดีๆที่แบบเราตามหามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวก่อนว่าอันนี้ถามแบบว่าเป็นโดยรวมคร่าวๆคือ เขาก็จะชอบทักว่าดวงแบบดาราปีนี้มันดวงข่าวเยอะ
อ๋อ
แบบเต็มไปหมดเลย a lot of thing เต็มไปหมดเราว่าเราป้องกันตัวยังไงมาคะแบบเตรียมตัวไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องฉ้อโกงอะไรเงี้ยเรากลัวไหมเอ่ย
ครับ ผมว่าความจริงแล้วข่าวดารามันเยอะทุกปีแหละเนาะแต่ว่าคือ มันก็เป็น เรียกว่าอะไรครับเราโดยส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้ ไปเรียกว่าอะไรครับอาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องดวงหนักขนาดนั้นไม่ได้ลบหลู่นะแต่เราก็รู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การดำเนินชีวิตของตัวเรานี่แหละนะครับก็ถ้าเราใช้ชีวิตให้ safety ระวังมากที่สุดก็น่าจะดีที่สุดอะไรเงี้ยส่วนที่เหลือถ้ามันจะเกิดขึ้นมันก็เป็นอะไรที่นอกเหนือการควบคุมก็ต้องmanage ให้ดีแค่นี้
อุบัติเหตุเพศภัยก็ต้องว
ก็ต้องระวังตัวให้ดีครับผม
ค่ะเงินก็ไม่ให้ใครยืมนะ
เรื่องเงินเหรอครับผมโอ้โห คือเรื่องยืมเงินนี้มันเป็นเรื่องพูดยากนะ
เออ
คือ ผมก็
เคยให้คนยืม
อ่ะผมก็พูดจริงๆว่าผมก็ให้คนยืม
อ่ะ
เยอะครับผมนะครับ
ได้คืนบ้างไหม
ได้คืนบ้างไม่ได้คืนบ้างเสียเพื่อนบ้างก็ความจริงแล้วพอทุกวันนี้
อ่า
พอมีคนยืมอ่ะผมก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆถ้าเขาไม่ได้มีเหตุผลจำเป็นจริงๆอ่ะผมก็คงตัดปัญหาด้วยการที่แบบว่า เราคบกันเป็นเพื่อนอย่างนี้ดีกว่าคือไม่อยากไม่ใช่เลยไม่ใช่ว่าไม่อยากไม่ใช่ว่างกหรือให้ยืมไม่ได้แต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมามันบอกเลยว่าบางทีการที่แบบมายืมเงินกันมันกลายเป็นว่าเสียความ
เพื่อน
รู้สึกเสียเพื่อนกันไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครจำเป็นจริงๆ
อ่า อืม
แบบเรื่องแบบเขาต้องมีญาติหรือว่าพ่อแม่จำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ยผมอันนั้นผมช่วยได้ผมช่วยครับ
อืมอืม เฮียขออนุญาตถามมันจำนวนมันเยอะไหมที่เฮียแบบอาจจะเคยยืมให้เพื่อน
เยอะเยอะเยอะผมเคยให้ยืมแบบเป็นหลักแบบหลายแสนอะไรเงี้ยก็เคยครับใช่ครับใช่
เยอะแน่นอน อ๋อ และไอ้จำนวนนั้นนะคือไม่ได้
ได้คืนมาประมาณนึงครับผมประมาณ
อื ม
แบบหลักเป็นหลายหมื่นแล้วไม่ได้คืนอะไรอย่างงี้ก็มีครับ
ความทุกข์ใจของเจ้าหนี้ที่ชื่อบอยปกรณ์เนี่ยบ้างคะ
ดีสุด
มันรู้สึกเสียใจมากกว่าเวลาที่แบบเราต้องไป เอาพูดตรงๆบางทีแบบตอนที่เขามายืมเราอ่ะผมไม่ได้ระบุว่าที่ใครนะเป็นแค่บางคนอย่างเงี้ยบางคนที่มายืมก็คือแบบตอนเขามายืมก็คือคุยกับเราดีมากแต่ว่าพอเราไปยืมเขาอ่ะมันเหมือนเราเป็นลูกหนี้ซะเองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าพอเราไป
อ่า หมายถึงว่าเราไปทวง
ไอ้ทวงอ่ะก็ไม่อยากทวงหรอกแต่พอมันนานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอไปถามถึงมันกลายเป็นว่าคำตอบที่ได้กลับมาเหมือนเราเป็นคนผิดอ่ะว่าเราแบบใจแคบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
เราก็ยิ่งแบบเสียความรู้สึกอ่ะกูไม่เอาคืนก็ได้อะไรเงี้ยเอาจบไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าที่ผ่านมามีน้ำตาซึมเหมือนกัน
ไม่น้ำตาซึมหรอก <laughs> เจ็บใจมากกว่าเจ็บใจแล้วก็ กับบางคนก็ เสียดายเพื่อนครับเสียดายเพื่อน
อ่า
สรุปก็คือตอนนี้อย่ายืมเลย
เสียดาย
อ่า
ใช่ครับผม
อ่า
นะฮะให้ผมมายืมคุณดีกว่า
อ่า
แล้วเขายังมีกลับมาขอโทษไหม
คืออย่างนี้ครับบางคนก็หายไปเลยครับบางคนเขาก็บอกเหตุผลมาว่าทำไมแล้วก็แบบติดต่อมาเรื่อยๆอย่างนี้เราเข้าใจก็มีครับ